สวัสดีครับ อยู่กับ Awesome ที วี วันนี้ก็จะมาสรุปประวัติของเมนเดซ หัวหน้าหมู่บ้านปรสิตที่มีตะขาบออกมาจากด้านหลังนะครับ และเขาคือจุดเริ่มต้นของหายนะในหมู่บ้านที่มีลัทธิลอสอิลูมินาดอสเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เมนเดซเกิดและเติบโตที่หมู่บ้าน บริเวณหมู่บ้านปริศนาแถบประเทศสเปนนะครับ และในบ้านของเมนเดสเนี่ยก็จะเป็นคนที่ชอบถ่ายรูป แล้วก็มีกล้องโบราณที่เขาเคยถ่ายในอดีตอีกด้วย และเขาเนี่ยมักจะเป็นคนที่ชอบเก็บภาพต่างๆของคนในหมู่บ้านนะครับ โดยเฉพาะรูปของผู้ใหญ่บ้านคนก่อนหน้า และก็เป็นหนึ่งในบาทหลวงที่ดูแลหมู่บ้านแห่งนี้ในอดีต และเขาน่าจะเป็นหนึ่งในคนสนิทของเมนเดสด้วย เนื่องจากว่าเมนเดสเนี่ยก็ได้เรียนรู้สิ่งต่างๆจากผู้ใหญ่บ้านคนก่อนหน้าที่ได้รับมอบหมายให้เมนเดสเนี่ยไปดูแลรักษาหมู่บ้านต่อจากเขานะครับ ซึ่งมีการเขียนในเอกสารว่าเขาได้มีการมอบหมายบางสิ่งบางอย่างให้กับเมนเดสในการที่จะเป็นคนดูแลรักษาหมู่บ้านแห่งนี้ ซึ่งผู้เฒ่าก็ให้กำลังใจเมนเดสนะครับ แล้วก็ต้องการที่จะให้ไปช่วยเหลือเด็กน้อยคนหนึ่งที่บ้านไม้ตรงบริเวณทะเลสาบ ที่จะมีเด็กน้อยคนหนึ่งที่อาศัยอยู่กับคุณปู่นะครับ ซึ่งเด็กน้อยคนนี้สูญเสียแม่ไปตั้งแต่เกิด และเขาก็อาศัยอยู่กับคุณปู่ ที่มักจะเล่านิทานเกี่ยวกับอัศวินขี่ลาให้เขาฟังทุกวันนะครับ จนมีวันหนึ่งคุณปู่ถูกหมาป่ากัดที่ขานะครับ ทำให้เด็กน้อยก็เริ่มเป็นห่วงนะครับ ในขณะที่คุณปู่ก็พึมพำว่าหายนะอาจจะกำลังมาอยู่ที่หมู่บ้านแห่งนี้นะครับซึ่งคำสั่งเสียของบาทหลวงนะครับ นั่นก็คือถ้าหากว่าเกิดอะไรขึ้นเมนเดสรู้ว่านายต้องทำอะไรนะครับ ซึ่งในคืนนั้นเองก็จะเป็นคืนที่คุณปู่ที่อยู่ในบ้านไม้นะครับ ได้ยอมตัดสินใจที่จะให้เมนเดสนั้นเนี่ยได้จุดไฟเผาบ้านไม้แห่งนั้นนะครับ เพื่อที่จะหยุดการแพร่กระจายเชื้อครับ ทำให้เด็กน้อยก็ได้เห็นเหตุการณ์เพลิงไหม้ที่บ้านของเขานะครับ ทำให้เขาก็พูดไม่ออก แล้วก็หลังจากนั้นเขาก็ได้หายตัวไปจากหมู่บ้านแห่งนี้ครับซึ่งนั่นก็คือเหตุการณ์ที่หลุยส์เซราในวัยเด็กนะครับ ได้ออกมาจากการช่วยเหลือของเมนเดสนะครับ ซึ่งแน่นอนว่านั่นก็คือสิ่งที่เมนเดสนั้นได้รับความเชื่อใจจากบาทหลวงในหมู่บ้านนะครับ ซึ่งส่งผลทำให้นี่ก็เป็นเหตุการณ์ที่เมนเดสนั้นได้ช่วยเหลือหลุยส์เซราออกมาจากหมู่บ้านแห่งนี้นั่นเองนะครับ และในเวลาต่อมาหายนะก็เกิดขึ้นกับหมู่บ้านนี้จริงๆนะครับ เมื่อมีลัทธิลอสอิลูมินาดอสได้เข้ามาที่หมู่บ้านแห่งนี้ในช่วงแรกนะครับซึ่งกลุ่มลัทธินี้ได้มอบความรู้การเกษตร วิธีการจับปลาแบบใหม่ๆนะครับ ทำให้ชาวบ้านเนี่ยก็ได้ความสุข อันเปี่ยมล้นนะครับ และทำให้ ชาวบ้านก็มีการกินดีอยู่ดีมากขึ้น หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เริ่มที่จะมีการพูดถึงเรื่องของการชำระล้างบาป และการให้อภัยกันนะครับ นั่นก็คือการที่เขาจะฉีดบางสิ่งบางอย่างใส่ตัวชาวบ้านนะครับ แล้วก็คิดว่านี่ก็คือเป็นวิธีการชำระล้างบาปนั่นเองนะครับ รวมไปถึงหายนะที่จะเกิดขึ้นด้วยนะครับ ซึ่งเมนเดสเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะไม่ได้เชื่อใจ กับคนกลุ่มพวกนี้เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าการตัดสินใจของเขานั้นมันเริ่มมาจากการที่กลุ่มชาวบ้านแล้วก็ตัวเมนเดสเองต้องการที่จะเปิดรับความรู้จากคนที่อยู่ในโลกภายนอกนะครับ ให้เข้ามาที่หมู่บ้านได้ สมมติว่านี่ก็เป็นโอกาสของกลุ่มลัทธิลอสอิลูมินาดอสนะครับ ที่จะใช้วิธีในการมอบเชื้อ Plaga หรือว่าปรสิตนะครับ ในการที่จะบงการคนในหมู่บ้านแล้วก็ตัวเมนเดสเอง โดยแผนของการที่จะนำตัวอย่างรามูลซาลาซา ซึ่งเป็นหนึ่งในหัวหน้าขุนนางที่ปกครองของหมู่บ้านแห่งนี้นะครับ ในการเผยแพร่ลัทธิใหม่แห่งนี้เพื่อให้ชาวบ้านนั้นเชื่อใจ แล้วก็เริ่มที่จะมีคนเข้ามาร่วมกันในการขุดเหมืองใต้ดินนะครับ เพื่อที่จะทำให้หายนะ ในเมืองนี้หมดไปนั่นเองนะครับ จนในที่สุดแล้วเมนเดสก็ถูกปรสิตฉีดเข้าไปที่ร่างกายเช่นกันนะครับ โดยแผนทั้งหมดนี้มาจากหนึ่งในหัวหน้าลัทธิอย่างออสมุนแซดเลอร์ครับ ที่ต้องการที่จะให้หัวหน้าอย่างเมนเดสนะครับ ซึ่งเป็นหัวหน้าหมู่บ้าน ถูกฉีดปรสิต Plaga ชนิด พิเศษนะครับ ที่ทำให้เขาเนี่ยได้รับความเชื่อใจจากตัวของลอร์ดแซดเลอร์นะครับ และทำให้ทุกคนในหมู่บ้านได้รับการฉีดเชื้อปรสิตนะครับ ซึ่งเมนเดสเองน่าจะเป็นคนที่ลงมือในการแพร่เชื้อพวกนี้นะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญเลยคือทุกๆคนที่อยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้จะเป็นคนบาปนะครับ ต้องทำการชำระล้างบาปเพื่อตายและเกิดใหม่ก่อน แล้วก็จะเริ่มเป็นกระบวนการเกิดการติดเชื้อปรสิตขึ้นนะครับ ชาวบ้านจะเริ่มมีอาการไอเป็นเลือดก่อน แล้วก็จะทำการควบคุมจิตใจโดยการบงการของเจ้าลอร์ดแซดเลอร์ครับ และทุกคนที่ติดเชื้อก็จะมีปรสิตงอกออกมานะครับ จนกลายเป็นหายนะตามคำทำนายของคนในหมู่บ้านนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าครอบครัวซาลาซาเองนะครับ ที่เคยเป็นผู้กำจัดแล้วก็ขับไล่ลัทธิประหลาด แล้วก็ได้ฝังปรสิตเอาไว้ใต้ดินนะครับ และตอนนี้ก็กลุ่มลัทธิลอร์ดอิลูมินาดอสก็ได้ขุดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นการกลับมาสู่หมู่บ้านแห่งนี้ในรอบหลายร้อยปีนั่นเองนะครับ ในส่วนต่อมาก็จะเป็นเหตุการณ์ของเกม Resident Evil ที่ สี่ Remake ครับ ที่ตัวละครอย่างเมนเดสเนี่ยที่ได้มาเจอหน้าลีออนนะครับ ซึ่งนั่นก็คือเหตุการณ์ที่ลีออนเนี่ยจะถูกเมนเดสนะครับฉีดเชื้อปรสิต Plaga เข้าไปที่คอนะครับ เพื่อที่จะทำการแพร่เชื้อ และนั่นคือสิ่งที่เมนเดสทำกับทุกคนที่เข้ามาอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้นะครับ รวมไปถึงคนใหม่ๆด้วย เพราะว่าเขาต้องการที่จะแพร่เชื้อให้กับคนนอกให้มีความเชื่อในลัทธิลอสอิลูมินาดอสนะครับ และเขาก็จะไม่ฆ่าคนนอกเลยนะฮะ ส่งผลทำให้นี่ก็เป็นเหตุผลที่เมนเดสนั้นไม่ฆ่าลีออนนะครับ แต่ว่าก็แค่รอให้กระบวนการของปรสิตนั้นกลับมาเป็นสมบูรณ์เท่านั้นนะครับ เพราะว่านี่เป็นสิ่งที่เขาทำเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ เมนเดสพยายามที่จะไล่ล่าแอชลีย์ แต่ว่าลีออนก็มาขัดขวางได้ทันนะครับ ซึ่งฉากนี้ก็ได้ดึงเอาระบบของ มิสเตอร์ X ในเกม Resident Evil ที่ สอง Remake
Awesome.
Your soul requires cleansing. Come, child.
Ashley, run! Hurry! This way! You okay?
I'm stuck.
We need to go. You gotta be kidding me.
I'm good.
Then run! Closer.
ในส่วนต่อมาลีออนจะเผชิญหน้ากับเมนเดสอีกครั้งหนึ่งที่ถูกระเบิดเพลิงนะครับจนเขานั้นได้กลายร่างเป็นปรสิตแมงป่องนะครับและบอกว่านี่คือสิ่งที่พระเจ้านี่มอบให้เขานั้น
Cease your pointless struggling. Abandon your body to the will of our God.
You're a shitty missionary. You know that.
Oh, Almighty, grant me the strength to crush your enemies.
Son of a bitch. Ashley, run!
Okay.
Hasta luego.
God, I thank you for your gift.
ซึ่งร่างกายของเมนเดสเนี่ยก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับแมงป่องที่จะสามารถงอกออกมาจากหลังนะครับแต่ว่าในร่างที่สองของเขาเนี่ยก็จะทำการงอกขาของเจ้าแมงป่องออกมาเป็นสี่ข้างนะครับแล้วก็สามารถโหนในการปาอุปกรณ์อย่างเช่นไม้เพลิงแล้วก็ระเบิดได้ด้วยนะครับแต่สุดท้ายแล้วเมนเดสก็ถูกลีออนจัดการนะครับแล้วก็ได้ขอร้องให้ลอร์ดแซดเลอร์ช่วยเขาแต่ว่ามันก็ไม่เป็นผลนั่นเองนะครับ เจ้าเมนเดซที่เป็นหัวหน้าหมู่บ้านนะครับ ตัดสินใจผิดพลาดนะครับ ที่ทำให้เขาเนี่ยเลือกที่จะเปิดรับกลุ่มลัทธิลอสอิลูมินาดอสนะครับ แต่ว่าเขาไม่รู้เลยว่านั่นเป็นแผนกับดักที่ต้องการที่จะล้างแค้นให้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาเมื่อหลายร้อยปีก่อนนั่นเองนะครับ และนี่ก็เป็นส่วนของสรุปประวัติของเจ้าตัวละครเมนเดสครับ ยังไงฝากเพื่อนกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยละกันนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาก่อนสวัสดีครับ